สวัสดีครับ วันนี้จากทางร้าน Top Sky Shop นะครับ วันนี้ทางร้านจะมารีวิวนะครับ เป็นตู้ bandpass นะครับ ตู้ bandpass แบบเอียงนะครับ ตัวนี้จะเป็น ขอบที่ ไม่มีตัวหุ้มนะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ particle นะครับ หุ้ม ตัวPVC นะครับ ก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นตัว กดนะครับ ตัวแท็บกดอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ ด้านในเนี่ยจะเป็น ทางร้านเนี่ยจะใส่แท็บไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีตู้รูลมนะครับ ก็ตัวเนี่ย dimension นะครับ ระยะนะครับจะอยู่นะครับ สูงเนี่ย34เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ ด้านบนเนี่ย หนา 20 เซนนะครับ ด้านล่างหนา 26 เซนนะครับ กว้างอยู่ที่ 38 เซนนะครับ แล้วก็วงกลมนะครับ วงกลมจะมีวงกลมนอกกับวงกลมในนะครับ วงกลมในเนี่ย ระยะจะอยู่ประมาณนี้นะครับ จะอยู่ประมาณนี้จนถึงตัวนี้นะฮะ ส่วนวงกลมนอกเนี่ยจะเป็นขอบที่เอาไว้ให้กับปีกของตัวขอบดอกลำโพงนะครับ ก็กลมในเนี่ยอยู่ที่ระยะ 23 เซนนะครับ กลมนอกเนี่ยอยู่ที่ 99 เซนนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ส่วนรูลมนะครับ รูลมเนี่ยอยู่ที่4คูณ13เซนติเมตรนะครับ ก็ทางร้านเนี่ยลองเอาไปใส่ดอกนะครับ ตัวเนี้ยร้านเราจะขายเป็นตู้เปล่านะฮะ ก็ลูกค้าสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ก็ไปใส่กับพวกดอกรถยนต์นะครับ ดอกบ้านๆเนี่ยได้นะครับ เสียงเบสลอยแน่นนะครับ ตรงนี้ทางร้านไป รีวิวแล้วครับ ถ้าอยากจะดูรีวิวเนี่ย ก็ ลองใส่หูฟังฟังก็ได้นะครับว่าเบสลอยขนาดไหนนะฮะ อันนี้จะเป็นตู้ bandpass นะครับ แบบเอียง 10 นิ้วนะครับผม ครับ สวัสดีครับ